คดีการฮั้วเลือกตั้งสวตอนนี้ยังคงมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสวสำรองนะคะล่าสุดเดินทางไปให้กำลังใจประธานกกต.หลังมีกระแสข่าวว่าคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.เนี่ยอาจจะลาออกก่อนวาระนะคะแล้วก็มีการเรียกร้องให้เลขาธิการกกต.เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยกรณีของการละเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้ถูกร้องเรียนบอกว่ามีการไปบอกแล้วว่าเขาจัดฮั้วการเขาทำเป็นขบวนการแต่ว่าคุณแสวงเนี่ยละเลยค่ะ
ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวนะคะวันนี้พลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วตัวแทนสวสำรองและคณะเดินทางไปให้กำลังใจคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.หลังมีกระแสข่าวว่าจะลาออกจากตำแหน่งก่อนกำหนดเพราะถูกกดดันจากมือที่มองไม่เห็น
เราที่ผมไปที่นครศรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โดยมีการบอกว่าอยากจะให้ตัวของท่านประธานกกต.
ท่านรับทราบข่าวนี้เช่นกัน แต่เข้าใจว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำร้อง
เนี่ยอยู่ให้ครบวาระ พร้อมขอประณามกลุ่มบุคคลที่อาจมีส่วนในการกดดันด้วย
ยัง มีแต่ข่าวยังไม่มีคำร้องครับ
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มองว่าซอกกร่อนบ่อนทำลายระบบและสิ่งต่างๆนอกจากนี้กลุ่มสวสำรองยังเรียกร้องให้มีการทบทวนคำวินิจฉัยของกกต.กรณียกคำร้องไม่เอาผิดนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ที่ก่อนหน้านี้ถูกกล่าวหานะคะว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ป้องกันเรื่องของการนำโพยเข้าไปยังสถานที่เลือกตั้งเมื่อวันที่
คือเรื่องที่มีข่าวยังไม่มีคำร้องไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี ในช่วงของการ
16 มิถุนายน โดยยืนยันบอกว่าต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยตามที่พันตำรวจเอกมนัสนครศรีกกต.ประจำจังหวัดสมุทรปราการได้ไปแจ้งเบาะแสว่ามีการนำโพยเข้าไปในสนามเลือกตั้งพร้อมเรียกร้องให้นายแสวงเนี่ยพิจารณาตัวเองด้วยการลาออกหรือหยุดการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าการพิจารณาตรวจสอบคดีฮั้วสวจะแล้วเสร็จค่ะ
ประธานกกต.รวมทั้งกกต.ทั้ง 6 ท่านที่เหลือนะครับขอให้ทุกท่านได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่างตรงไปตรงมา อย่างเต็มความสามารถนะครับขอให้อยู่จนครบวาระนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ และก็ขอประณาม กลุ่มบุคคลหรือบุคคล ที่ถือว่าเป็นมือที่มองไม่เห็น ซึ่งขณะนี้นะครับ ก็เป็นที่รับรู้หรือรับทราบกันโดยทั่วไป ในสังคมว่าเป็นใครบ้างนะครับซึ่งก็มีกระแสข่าวมาเป็นระยะๆนะครับ ก็ขอให้ท่านได้โปรดยุติการดำเนินการ ที่เป็นการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายนะครับในระบบหรือสิ่งต่างๆที่ เป็นหลักให้ในบ้านเมืองนะครับ อย่าได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ขอให้เดินเห็นแก่บ้านเมืองนะครับและประชาชน
นอกจากนี้สวสำรองยังให้กำลังใจคณะกรรมการชุดสืบสวนไต่สวนนะคะของกกต.และ DSI เรียกร้องให้กกต.ทั้งคณะศาลฎีกาและกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องเร่งพิจารณาดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ระบุด้วยว่าการที่สว 22 คนเนี่ยไปยื่นหนังสือถึงปปช.ขอให้ตรวจสอบอธิบดี DSI ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และให้คณะกรรมการสืบสวนไต่สวนกลางของกกต.ชุดที่ 26 หยุดปฏิบัติหน้าที่ถือเป็นการละเมิดต่อประมวลกฎหมายจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้ตำแหน่งเก้าอี้เอื้อประโยชน์ให้ตนเองหรือผู้อื่นข่มขู่หรือคุกคามก็มองว่าการดำเนินการของสวทั้ง 22 คนเป็นการก้าวก่ายค่ะ
ครับ